And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is.
สวัสดีครับทุกคนเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องวัยรุ่นสวนปาล์มนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาตัดปาล์มน้ำมันยูวานิชนะครับอายุ สามถึงสี่ ปีนะครับ ในค่าจ้างตัดนะครับ แบ่งครึ่งกับเจ้าของสวนนะครับ เพราะสาเหตุอะไรนะครับปาล์มแปลงนี้ถึงมีราคา ที่ตัดแพงขนาดนี้นะครับ จากปกติปาล์มรุ่นนี้นะครับ สามถึงสี่ ปีจะอยู่กิโลละบาทหรือตันละเจ็ดร้อยนะครับ แต่ทำไมแปลงนี้ถึงราคายังอยู่ แบ่งครึ่งนะครับ เรามาดูกันนะครับ ครับ นี่เป็นปั๊มน้ำมันพันยูวานิชนะครับ อายุ สามถึงสี่ ปีนะครับ นี่คือลักษณะสวนนะครับ เป็นปัจจัยที่ทำให้เรายังตัด ราคาแบ่งครึ่งนะครับ ซึ่งสวนห่างจากลานอยู่ประมาณ สามสิบ กิโลนะครับ ไปกลับก็ประมาณ หกสิบ กิโลนะครับ ซึ่งพื้นที่ของสวนนะครับ จะเป็นควนลาดเอียงนะครับ จะมีบ่อน้ำนะครับ แล้วก็มีคูน้ำลำธารในสวนเยอะครับทำให้รถยนต์ของเราไม่สามารถเข้าไปวิ่งได้นะครับ และลักษณะสวนจะมีหญ้ารกสูงหนานะครับ ซึ่งเจ้าของสวน ไม่ค่อยได้มาดูแลนะครับ ซึ่งทำให้ปาล์มแปลงนี้ค่าตัดเลยอยู่แบ่งครึ่งกับเจ้าของสวนอยู่นะครับ เราจะตัดแบ่งครึ่งจนกว่าจะตัดทางออกนะครับ และซึ่งหากเราตัดทางแล้วนะครับ ค่าตัดจากแบ่งครึ่งนะครับ จะลดลงเหลือกิโลละบาทนะครับ เพราะสาเหตุมันลักษณะสวนอยู่ไกลจากร้านด้วยครับ ถึงไม่มีสวนพ่วงข้างๆนะครับ ซึ่งปาล์มแปลงนี้เนื้อที่ ยี่สิบ กว่าไร่นะครับ ลักษณะทลายสวยอยู่นะครับ แต่เจ้าของสวนไม่ได้ดูแลครับ ซึ่งมีหญ้ารกสูงหนานะครับ พื้นที่ ชุ่มชื้นดีนะครับ ปาล์มทลายโอเคครับ ซึ่งปาล์มแปลงนี้นะครับ ในรอบหนึ่งเดือนนะครับ เราจะถึงจะมาตัดสักครั้งนะครับ เพราะ สวนอยู่ห่างไกลนะครับ ซึ่งรอบนี้เรามาตัดกัน สองเสียมนะครับ ซึ่งเราได้น้ำหนักปาล์มไปสองตันกว่านะครับ รอบนี้ ซึ่งตอนนี้ปาล์มราคา ห้าบาทหกนะครับ ทางภาคใต้นะครับ แบ่งคนละครึ่งครับ กับเจ้าของสวนคนละหนึ่งตันนะครับ เราได้ค่าตัดทั้งหมดห้า ห้าพันหกร้อยนะครับ เจ้าของสวนได้ห้าพันหกร้อยนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นค่าตัดที่ดูแพงนะครับ แต่แลกมากับความยากลำบากนะครับ ซึ่งสวนรกหนานะครับ เราต้องบุก ป่าหญ้าเข้าไปเพื่อขนทลายออกมานะครับ แล้วรถก็ไม่สามารถวิ่งในได้นะครับ ซึ่ง มีคูน้ำลำธารเยอะนะครับ ซึ่งสภาพเมื่อถึงหน้าฤดูฝนนะครับ รถยนต์ก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ ต้องใช้ คนแบกทลายออกมานะครับ นี่ครับ ซึ่งรถที่นำมาใช้ได้ต้องเป็นโฟร์วินเท่านั้นนะครับ รถธรรมดาไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ ซึ่งทางก็จะมีให้วิ่งสายหลักสายเดียวนะครับ เนี่ยดูลักษณะหญ้าที่สูงนะครับ เราตั้งทลาย ไม่ค่อยจะเห็นเลยนะครับ เราต้องหมั่นดูให้ดีนะครับ ซ้ายขวานะครับ เพื่อไม่ให้ทลายหลงนะครับ ซึ่งตอนนี้เจ้าของสวนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับราคาค่าตัดนะครับ เพราะเจ้าของสวนรู้นะครับ ซึ่งลักษณะทางนะครับทุกคน จะเป็นคูนะครับ ซ้ายขวาจะเป็นคูน้ำนะครับ ตรงกลางเป็นร่องนะครับ เราไม่สามารถเบี่ยงออกไปไหนได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูปั๊มน้ำมันกันนะครับ นี่ครับทลายถือว่าสวยโอเคนะครับ แต่ไม่ได้ดูแลเท่านั้นนะครับ ซึ่งทางก็ เอาจริงๆคือตัดทางได้แล้วนะครับ ปาล์มรุ่นนี้นะครับ ไม่สมควรเว้นทางให้เยอะขนาดนี้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้การเข้าไปตัดลำบากนะครับ และก็เป็นปัจจัยในการ ราคาตัดด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้ราคาตัดแพงกว่าปกตินะครับ ซึ่งทลายสวยโอเคนะครับ น้ำหนักดีนะครับ ครับวิดีโอนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ กับว่าจะบรรยากาศในการตัดปาล์มยูวานิชอายุ สามถึงสี่ ปีในราคาแบ่งครึ่งกันนะครับ